สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคน และท่านเจ้าของธุรกิจทุกท่านเลยนะครับ ผมชื่อคุณนะครับ ผมเป็นนักการตลาดออนไลน์ ที่จะนำเทคนิคทางการตลาดออนไลน์นะครับ มาอัปเดตให้กับทุกคนนะครับ อย่างสม่ำเสมอ เพื่อที่ทุกคนนะครับ จะได้เอาเทคนิคเหล่านี้นะครับ ไปใช้พัฒนาธุรกิจของคุณนะครับ ให้เป็นที่รู้จัก แล้วก็มีตัวตนอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ และในคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ถ้าหากใครนะครับ อยากรู้วิธีการปักหมุดธุรกิจบน Google นะครับทำอย่างไรให้ลูกค้าหาเส้นทางมายังธุรกิจของคุณเจอนะครับ ในวิดีโอคลิปนี้ผมจะสอนอย่างละเอียดเลยนะครับ ไปติดตามชมกันได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ นั่นก็คือขั้นตอนของการเคลมหมุดครับ เรากดเข้าไปที่ Google My Business ก่อนนะครับ แล้วก็กด Sign in การเคลมหมุดก็คือการที่เรานะครับจะอ้างว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจนั้นๆบน Google นั่นเองนะครับ ซึ่งเรานะครับจะต้องมีการเพิ่มธุรกิจเข้าไปครับ กด Add Single Business ครับ หลังจากนั้นนะครับ พิมพ์ชื่อธุรกิจของคุณลงไปเลยครับ อย่างของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตั้งเล่นๆละกันนะครับ ให้ทุกคนอพอจะเข้าใจนะครับ สมมุติผมตั้งชื่อว่าร้านสปาไทยทาวน์นะครับ ผมก็สร้างครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมกด next ครับ แล้วก็เราก็ต้องมาเลือกว่า business category ก็คือประเภทของธุรกิจคืออะไร อย่างของผมคือสปานะครับ มันอาจจะต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษ โอเค สปา ผมก็เลือกแล้ว ผมก็กดต่อไปเลยครับ ตรงนี้นะครับก็คือเป็นการใส่ที่อยู่ครับ เดี๋ยวผมลองใส่ที่อยู่เล่นๆของผมแล้วกันเนาะ ของคนที่ทำธุรกิจในประเทศไทยก็ใส่อย่าลืมเปลี่ยนตรงนี้เป็นประเทศไทยด้วยนะครับ แล้วก็ ของผมขอใส่เป็น เดี๋ยวของผมจะใส่เป็นตัวอย่างให้ดูก่อนละกันนะครับ หลังจากนั้นก็กดต่อไปได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเขาถามว่าเรามีการให้บริการลูกค้านอกเหนือจาก location ตรงนี้หรือไม่กันของผมก็ไม่ก็ต่อไปครับ อย่าลืมใส่เบอร์โทรศัพท์ ตรงนี้นะครับให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ที่ถูกต้องนะครับ ในส่วนของเว็บไซต์ผมใส่ว่าผมไม่มีแล้วกันเนาะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการใส่ข้อมูลทางธุรกิจนะครับ ว่าธุรกิจของเราเกี่ยวข้องกับอะไร เพื่อให้ข้อมูลตรงนี้นะครับ สามารถค้นหาได้เจอบน Google พอสมมุติว่ามีคน search เกี่ยวกับสปาร้านนวดนะครับ ธุรกิจของเรามันจะได้มีโอกาสโชว์แสดงผลขึ้นมานั่นเองครับ เราก็ต้องใส่ข้อมูลให้มันถูกต้อง แล้วก็ค่อนข้างละเอียด แต่ว่าผมก็เลือกเลือกไปก่อนนะครับ เป็นไอเดียให้ทุกคนก่อนนะครับ อย่างของผมนะครับ สมมุติว่าผมจะเปิดแค่วันอังคารละกันเนาะ ผมก็ใส่ไปโอเค ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่า ไปต่อเลย ตรงนี้นะครับก็ใส่ข้อมูลของธุรกิจครับ บอกไปว่าธุรกิจของเรานะครับ ให้บริการอะไรบ้าง มีสินค้าอะไรบ้างนะครับ ของผมก็เดี๋ยวไม่ใส่ละเอียดมากละกันเนาะ ใส่รูปภาพด้วยนะครับ หลังจากนั้นธุรกิจของเราก็พร้อมแล้วครับ เราก็กด manage your profile ได้เลยสำหรับธุรกิจใหม่นะครับ จะต้องมีการยืนยันตัวตนว่าธุรกิจของคุณมีจริงนะครับ ซึ่งจะเป็นในส่วนของตรงนี้นะครับ ของผมมันขึ้นว่า pending อยู่ครับ มันจะใช้เวลาประมาณ สาม วันนะครับ ในการยืนยัน ซึ่งวิธีการยืนยันนะครับ ทาง Google มี สอง วิธีครับ วิธีแรกก็คือ Google ครับ เขาจะโทรศัพท์มายังธุรกิจของคุณครับ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่คุณได้ให้ไว้ แล้วเขานะครับจะให้หมายเลขหมายเลขโค้ดมาครับ แล้วเขานะครับจะให้หมายเลขโค้ดมาครับ ให้คุณเอาหมายเลขโค้ดตรงนั้นนะครับ ที่ได้รับจากโทรศัพท์เนี่ยนะครับ มากรอกนะครับ บนหน้านี้แหละครับ เมื่อมีการกรอกเรียบร้อยแล้ว ถือว่าเป็นการยืนยันตัวว่าธุรกิจของคุณมีจริง หรือวิธีการที่สองนะครับ ก็คือให้ Google ครับ ส่งไปรษณีย์นะครับ ส่งหมายเลขโค้ดทางไปรษณีย์ตามที่อยู่ที่คุณให้ไว้นะครับ และเมื่อคุณได้รับโค้ดแล้วนะครับ ก็เอาหมายเลขตรงนั้นแหละครับ มากรอกนะครับ บนหน้านี้เหมือนกันครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าธุรกิจของคุณนะครับ มีตัวตนจริงๆ และหลังจากนั้นนะครับ คุณก็จะสามารถแก้ไขข้อมูลทั้งหมดบน Google My Business ได้แล้วครับ โอเคครับผม ถ้าหากทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ผมจะพาทุกคนไปดูวิธีการใช้งาน Google My Business โดยผมจะใช้ตัวอย่างธุรกิจครอบครัวของผมนะครับ มาทำให้ทุกคนดูให้เห็นกันชัดๆไปเลยครับว่ามันเป็นยังไง และเราสามารถจัดการหมุดของเราให้มันดีได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรากดเข้า Sign in เข้าไปใน Google My Business เลยครับ เมื่อเรามาถึงหน้านี้แล้วนะครับ เราก็เลือกหมุดนะครับที่เราได้มีการเคลมไว้แล้วนะครับ เมื่อเราเนี่ยเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าแดชบอร์ดมันหน้าตาเป็นประมาณนี้ครับ เมนูนะครับจะอยู่ด้านซ้ายทั้งหมดครับ ส่วนตัวแดชบอร์ดนะครับก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถจัดการได้หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปทีละหัวข้อเลยนะครับ ตรงนี้ครับตัวของ Info ครับ ตรงตัว Info นะครับก็คือข้อมูลของธุรกิจนะครับ ซึ่งเราสามารถปรับแต่งได้หลายอย่างนะครับ ตัวอย่างนะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อธุรกิจของเราได้นะครับ และที่สำคัญก็คือเปลี่ยนประเภทของธุรกิจครับ มากไปกว่านั้นนะครับ คุณจะต้องแก้ไขที่อยู่ของคุณนะครับ ให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ปักหมุดนะครับให้ถูกต้อง เพราะว่าลูกค้าจะได้ขอเส้นทางมายังธุรกิจของคุณได้ถูกต้องนะครับ หลังจากนั้น Service Area คือเราให้บริการในจังหวัดไหนในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ระยะเวลาในการให้บริการด้วยอย่างของผมเนี่ยนะครับ เป็นโรงแรมเราก็ให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คือมีพนักงานต้อนรับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นเบอร์ติดต่อครับ เราสามารถใส่ลงไปได้เลยทั้งเป็นเบอร์บ้านนะครับ เบอร์ธุรกิจ แล้วก็เป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เราสามารถแก้ได้ว่าเราอยากจะให้เป็น short name ก็คือเป็นชื่อสั้นนะครับ ให้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ซึ่งมันจะสามารถนำไปใช้ต่อได้ง่ายครับ ตรงนี้นะครับเป็นการใส่เว็บไซต์ครับ ถ้าหากใครยังไม่มีเว็บไซต์นะครับ ก็สามารถสร้างเว็บไซต์กับ Google My Business ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าหากไม่มีเว็บไซต์ก็อาจจะใช้เป็น Facebook ก็ได้เหมือนกันครับ โอเค มาถึงตรงนี้นะครับ ตัว label ครับ label จะเป็นป้ายนะครับ ที่จะบอกว่าธุรกิจของเราเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับ ซึ่งผมก็จะใส่เป็นประเภทธุรกิจแล้วก็จังหวัดนะครับ เพื่อที่จะได้บอกกับทาง Google นะครับ ว่าธุรกิจของผมนะครับ เป็นรีสอร์ท เป็นโรงแรม เป็นที่พักในจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ในส่วนของ Insight นะครับ เราสามารถดูข้อมูลได้หลายอย่างเลยนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ว่าเราอยากจะดู Insight อาทิตย์ที่แล้ว หนึ่ง เดือนที่แล้ว หรือว่าเป็น หนึ่ง ไตรมาสที่ผ่านมานะครับ อย่างเช่นถ้าผมอยากจะดู หนึ่ง เดือนที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้นะครับคือเดือน January เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมสามารถดูได้เลยว่ามีคน search หาธุรกิจของผม สามหมื่น กว่าครั้งครับ และถ้าหากผมเลื่อนลงมาอีกนะครับ ผมจะสามารถดูได้ละเอียดยิ่งขึ้นครับว่าธุรกิจของผมเนี่ยมีการโชว์การแสดงผลบน Search กี่ครั้ง และมีการแสดงผลบน Map กี่ครั้ง แบบนี้นะครับ หมายความว่าบน Map นะครับ ธุรกิจของผมแสดงถึงเกือบ ห้าหมื่น ครั้งเลยนะครับ ในเดือนที่ผ่านมา เลื่อนลงมาอีกครับ เราสามารถดูได้ลึกมากกว่านั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ดูได้ว่ามีคนกดเข้าดูเว็บไซต์กี่ครั้งครับอย่างของผมเนี่ยเดือนที่ผ่านมามีแค่ สาม คนเท่านั้นกดดูเว็บไซต์ก็ถือว่าน้อยมากๆเลย แต่ว่ามีคนขอ direction ขอเส้นทางมายังธุรกิจถึง แปดร้อยเก้า ครั้งครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าหากธุรกิจของคุณนะครับ ปักหมุดผิดที่นะครับ ลูกค้าของคุณก็จะไปผิดที่ทำให้คุณพลาดโอกาสในการให้บริการและขายสินค้านั่นเอง นอกไปกว่านั้นนะครับ ผมสามารถดูได้ว่ามีคนโทรศัพท์หาผมกี่ครั้ง ในส่วนของตรงนี้นะครับ เราสามารถดูได้ครับว่าลูกค้าของเราขอเส้นทางมายังธุรกิจ เมื่อเขาอยู่ที่รหัสไปรษณีย์ไหนครับ อย่างของผมนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ครับ ขอเส้นทางเมื่อเขาอยู่ในจังหวัดกำแพงเพชรแล้ว เมื่อเขากดครับ เขาจะได้หา ธุรกิจของผมเจอได้ง่ายยิ่งขึ้น และตรงนี้ก็จะเป็นส่วนข้อมูลของ breakdown ครับว่ามีคนโทรศัพท์หาธุรกิจของผมวันไหนมากที่สุดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันพุธและก็วันเสาร์นะครับ ส่วนวันจันทร์คนไม่ค่อยโทรมานะครับ และสุดท้ายนะครับที่สำคัญมากๆเลยที่ผมอยากจะให้ทุกคนโฟกัสนะครับ นั่นก็คือดูว่ามีคนเข้าดูรูปภาพของธุรกิจของคุณกี่ครั้งภายในหนึ่งเดือนนะครับ อย่างของผมนะครับ ธุรกิจนะครับ ตรงนี้สีฟ้าก็คือธุรกิจของผม มีคนดูธุรกิจของผมกว่า สองหมื่น ครั้งภายในหนึ่งเดือนที่ผ่านมาครับ เราไปต่อกันที่แท็บต่อไปเลยนะครับ นั่นก็คือในส่วนของรีวิวครับ ลูกค้านะครับเขาจะสามารถพิมพ์รีวิวนะครับให้กับธุรกิจของคุณได้นะครับ โดยเมื่อเขาไปพิมพ์ไว้แล้วนะครับ เราก็จะสามารถเข้าไปตอบได้เช่นกันครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ถ้าหากลูกค้าให้เรา ห้า ดาวนะครับ เราก็สามารถสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าโดยการตอบขอบคุณนะครับ แล้วก็เชื้อเชิญให้ลูกค้าของเรานะครับ กลับมานะครับ อย่างเช่นผมกด reply นะครับ ผมก็พิมพ์ไปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับ การเข้าพัก ที่ไม้ใหญ่รีสอร์ท หวังว่าเราจะได้ให้บริการคุณอีกครั้ง ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็กด post reply ลูกค้านะครับเขาก็จะได้รับเห็น reply ของเรานะครับ ก็เป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้านะครับ แต่สำหรับใครนะครับที่ได้รีวิวที่แย่นะครับ เราก็จะต้องมีการตอบรีวิวเหมือนกัน เพื่อที่จะช่วยแก้ปัญหาให้กับลูกค้า และนำเอาข้อมูลตรงนี้นะครับ ไปพัฒนาธุรกิจของคุณให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของ Message ตรงนี้นะครับ ผมจะขอข้ามไปครับ เพราะว่าผมไม่ได้เปิดใช้ Message นะครับ คุณสามารถเปิดใช้นะครับ ให้ลูกค้าส่ง Message หาธุรกิจของคุณบนหน้า Google ก็ได้นะครับ แต่ว่าของผมคือไม่มีคนเข้าไปดูแลนะครับ ผมก็เลยปิดเอาไว้ก่อน ในส่วนของ photo นะครับ อย่างที่ผมได้อธิบายไว้ข้างต้นนะครับ ว่ามันสำคัญมากๆ เพราะว่าถ้าหากคุณอัพรูปภาพสวยๆ ลูกค้าจะเห็นรูปภาพของคุณนะครับ และพวกเขานะครับอาจจะตัดสินใจเข้าไปใช้บริการธุรกิจของคุณ แทนที่จะไปตัดสินใจใช้ธุรกิจของคู่แข่งแทนนะครับ อย่างผมเนี่ยนะครับก็มีการอัพรูปอย่างสม่ำเสมอนะครับ อย่างรูปนี้นะครับผมอัพไว้เป็นรูป photo cover นะครับ มีคนดูถึง หมื่นแปดพัน ครั้งนะครับ แล้วลูกค้านะครับที่เขามาใช้บริการนะครับเขาก็สามารถอัปโหลดรูปภาพให้กับเราได้ด้วยนะครับ แล้วก็กดไปที่ by customer นะครับเราก็เห็นแล้วครับว่าโอเค ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มานะครับเขามาประชุมกันนะครับ มาใช้ห้องประชุมมาใช้ meeting room เขาก็จะมีการอัปโหลดรูปเอาไว้นะครับ มันก็ดีเหมือนกันครับ ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า user generated content ครับ user generated content ก็คือ content นะครับที่ลูกค้าสร้างให้กับเรา มันเหมือนเป็นการพูดปากต่อปากนะครับว่าธุรกิจของเราดี แนะนำคนอื่นให้มาใช้บริการของเราเพิ่มมากขึ้นครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอสอนวิธีการใช้งาน Google My Business ปักหมุดธุรกิจให้ปังนะครับ ถ้าหากใครนะครับมีคำถามทิ้งคำถามของคุณไว้ใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้เลยนะครับ และถ้าหากชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ และถ้าหากใครนะครับอยากได้คอนเทนต์อย่างสม่ำเสมอทุกอาทิตย์นะครับ ผมฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ และคุณก็จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องของผมนะครับ